สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเคมีกับการแก้ปัญหาค่ะ เรื่องการศึกษาประสิทธิภาพการดูดซับน้ำมันของกระดาษซับมันอาหารเซลลูโลสธรรมชาติ จากใยกล้วยใยสับปะรดและใยมะพร้าวค่ะ คุณครูที่ปรึกษานะคะ คุณครูเฟื่องฟ้ามหาวันค่ะ และดิฉันนางสาววัชนีศรีจำปาค่ะ
สวัสดีครับผมนายสุนัทเกษมวราพรครับ
ดิฉันนางสาวณชรินทร์ ถนอมบุญค่ะ
ดิฉันนางสาวพิมรดา สุขหอมค่ะ
ดิฉันนางสาวสุอินทรา วงศ์ศรีแก้วค่ะ
ดิฉันนางสาวมนัสนันท์ มิ่งเมืองค่ะ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะ ก็คือหัวข้อปัญหาของเรานั่นเองค่ะ ทำไมเราถึงเลือกทำโครงงานเรื่องนี้นะคะ โดยมันมาจาก ปัญหาสามหลักสามอย่างด้วยกันเลยหนึ่งก็คือเป็นปัญหาเรื่องของอาหารอมน้ำมันค่ะ เพื่อนๆอาจจะเคยรับประทานพวกอาหารทอดหรือว่าของทอดนะคะ ก็จะรู้ว่ามันอมน้ำมันมากๆเลย แล้วจากที่เราอ้างอิงจากสถิติของสสส.นะคะ พบว่าผู้ป่วยโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ ทุกๆ1ปีนะคะ จะเพิ่มขึ้น 3% ซึ่งเป็นสถิติที่น่าตกใจมากๆเลยค่ะ แล้ว คนที่เพิ่มนะคะ ก็ไม่ใช่เป็นคนแก่หรือว่าคนชราค่ะ เด็กๆเยาวชน พวกเราเนี่ยก็เป็นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นการปนเปื้อนของสารเคมีในแผ่นซับมันธรรมดาทั่วไปค่ะ ถ้าลองเสิร์ชในเว็บไซต์ขายของออนไลน์นะคะ ว่ากระดาษซับมันอาหารเนี่ยจะขึ้นมาเป็นกระดาษซับมันที่มีราคาถูกมากๆเลย ชิ้นหนึ่งนะคะ ประมาณ1บาท2บาทก็ยังมีนะคะ เป็นแพ็คหนึ่งอ่ะ แพ็คหนึ่งที่ได้100แผ่นนะคะ ซึ่งมันราคาถูกมาก แล้วเราจะเห็นสีมันนะคะ มันเป็นสีแดง สีชมพู สีเหลือง ซึ่งทุกๆคนก็คงทราบกันอยู่แล้วว่าสีพวกนี้นะคะ มันไม่ใช่สีธรรมชาติ มันเป็นสีสังเคราะห์ที่เกิดจากสารเคมีนะคะ ซึ่งสารเคมีพวกนี้ค่ะ ก็ไม่ใช่ฟู้ดเกรดด้วยซ้ำไป เป็นสารเคมีที่อันตรายแล้วก็ไม่สามารถที่จะทานได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือปัญหาที่3เลยเนี่ย ซึ่งเป็นปัญหาหลักของเราเลยเนี่ย ก็คือว่าเส้นใยเซลลูโลสจากธรรมชาตินะคะ สามารถนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง กล่าวก่อนนะคะว่าเส้นใยเซลลูโลสเนี่ยเป็นเส้นใยที่เป็น cell wall เป็นผนังเซลล์ของพืชทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชน้ำพืชบกเนี่ยก็ต้องมีเส้นใยเซลลูโลสเหมือนกัน แต่ว่าพืชบกนะคะจะมีมากหน่อยเนาะ แล้วเราจะเอาเส้นใยเซลลูโลสจากธรรมชาติที่มันเหลือทิ้งเนี่ย เวลาเราปอกเปลือกเราก็ไม่ได้ไปเอาเส้นใยจากมันมาใช่ไหมคะ มันก็จะเป็น food waste มันมีมากๆจริงๆเลยเนี่ย เราจะเอามันมาใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างนะคะ ซึ่งนี้ก็จะเป็นปัญหาสามหลักของเราที่เราคิดแล้วก็ริเริ่มที่จะทำโครงงานเรื่องนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเมื่อเราได้ปัญหามาแล้วเนี่ยเรามาดูว่า วิธีการแก้ปัญหาของเรานะคะว่าไอ้ปัญหาอาหารอมน้ำมันปัญหากระดาษซับมันที่เป็นสีสังเคราะห์ปัญหาเซลลูโลสที่มันเหลือในธรรมชาติเนี่ยเรามาคิดวิธีแก้ปัญหาอย่างไรได้บ้างนะคะโดยวิธีแรกนะคะเราจะทำกระดาษซับมันนะคะจากไคตินค่ะไคตินคืออะไรไคตินนะคะคืออยู่ในพวกเปลือกของพวกสัตว์เปลือกแข็งค่ะเช่นหอยกุ้งปูเขาจะมีไคตินอยู่นะคะซึ่งตัวกุ้งเนี่ยจะมีไคตินเยอะที่สุดค่ะก็คือตรงเปลือกเขาค่ะจะมีไคตินเนาะซึ่งไคตินตัวนี้เนี่ยมันเป็นโพลิเมอร์ที่มันต่อกันเป็นสายยาวๆนะคะ ตัวเซลลูโลสก็เหมือนกันค่ะเป็นโพลิเมอร์ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับวิชาเคมีด้วยเนาะก็คือเป็นโพลิเมอร์ที่มันสามารถดูดซับแล้วก็ อมน้ำมันได้ค่ะแล้วก็เส้นใยเซลลูโลสนะคะก็ที่กล่าวไปก็คือเป็นผนังเซลล์ที่อยู่ในพืชเกือบทุกชนิดเลยค่ะ ค่ะต่อไปเนี่ยเมื่อกี้เราได้มาแล้วเนาะว่ามันมี2วิธีแก้ก็คือใช้ไคตินกับเซลลูโลสเรามาดูก่อนว่าถ้าเราใช้ไคตินจากกุ้งมาทำกระดาษซับมันนะคะมันจะได้ข้อดีข้อเสียยังไงบ้างถ้าเราใช้ไคตินนะคะเราจะไม่ได้กลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มวีแกนแล้วก็คนที่แพ้อาหารทะเลซึ่งกลุ่ม2กลุ่มเนี่ยค่ะมันมีเยอะมากๆเลยนะคะในประเทศไทยของเราซึ่งการทำโครงงานของเราเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ก็คืออยากจะเอาโครงงานตัวนี้เนี่ยไปแก้ปัญหาได้มากที่สุดได้กับคนหลายๆกลุ่มที่สุดนะคะไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นกลุ่มนี้ซึ่งถ้าเราเลือกใช้ไคตินจากกุ้งเนี่ยเราจะตัดกลุ่มเป้าหมายออกไปค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันดังนั้นนะคะเราจึง เลือกใช้เป็นเซลลูโลสนะคะ สไลด์ต่อไปได้เลยค่ะเป็นเซลลูโลส เป็นพืชที่มีเส้นใยเซลลูโลสนะคะก็จะมีสับปะรดเป็น ข้าวโพดกล้วยอ้อยฝ้ายแล้วก็มะพร้าวนี่เป็นตัวอย่างนะคะที่จริงเส้นใยเซลลูโลสก็อย่างที่บอกไปเนาะว่ามันมีในพืชทุกชนิดเลย เรามาดูกันแต่ละชนิดดีกว่านะคะที่เราไม่ใช้เนี่ยฝ้ายนะคะฝ้ายที่คนรู้กันดีเนี่ยว่ามันมีราคาที่มันแพงแล้วมันก็ไม่ได้มีคุณสมบัติในการที่จะดูดซับน้ำมันขนาดนั้นนะคะส่วนมากเนี่ยจะอยู่ในอุตสาหกรรมสิ่งทอนะคะเช่นปลอกหมอนแล้วก็เครื่องนอนต่างๆแล้วอ้อยเนี่ยอ้อยก็ไม่ได้นิยมเหมือนกันนะคะส่วนข้าวโพดเนี่ย ตัวใบของเขานะคะมีเซลลูโลสเยอะก็จริงแต่ว่าตัวใบของข้าวโพดเนี่ยนิยมไปทำปุ๋ยมากกว่าที่จะมาทำเป็นกระดาษค่ะดังนั้นนะคะก็จะเป็นสับปะรดกล้วยแล้วก็มะพร้าวที่เราสามารถนำมาใช้ได้นั่นเองค่ะ ค่ะเมื่อเราได้มาแล้วเนาะว่าเราต้องการเอาเซลลูโลสเนี่ยมาแก้ปัญหานะคะดังนั้นโครงงานของเรานะคะก็จะเป็นกระดาษซับมันจากใยกล้วยใยสับปะรดแล้วก็ใยมะพร้าวค่ะซึ่งเพื่อนๆจะได้รู้นะคะว่า หน้าตาของมันแล้วก็หลักการทำงานของมันเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะ
ต่อมาเป็นสมมติฐานนะครับ กระดาษซับมันจากอาหารจากใยกล้วยสามารถซับอาหารได้ดีที่สุดนะครับสองกระดาษซับมันจากอาหารใยทั้ง3ชนิดมีประสิทธิภาพสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ครับ
ก็ตัวแปรนะคะ ตัวแปรต้นก็คือจะเป็นใยธรรมชาติทั้ง3ชนิดค่ะ ตัวแปรตามจะเป็นประสิทธิภาพในการดูดซับน้ำมันของแต่ละใย ตัวแปรควบคุมนะคะ จะเป็นอัตราส่วนน้ำมันที่ใช้ในการทดลองเปรียบเทียบค่ะ
ต่อไปเป็นวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อประดิษฐ์แผ่นซับมันจากใยกล้วยใยสับปะรดและใยมะพร้าวครับ ต่อไปเนี่ยเป็นการทดสอบและเปรียบเทียบประสิทธิภาพของการซับมันจากใยทั้ง3ชนิดครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการช่วยในการลดปริมาณน้ำมันที่สะสมในอาหารครับ
ต่อไปนะคะก็เป็นผลที่เราคาดว่าจะได้รับจากการทำโครงงานของเราเลยค่ะ 1 ก็คือประหยัดค่าใช้จ่าย 2 ก็คือแผ่นซับมันทั้ง 3 ชนิดมีประสิทธิภาพ 3 นะคะสามารถนำไปใช้งานได้จริง และ 4 สามารถนำไป ขายสร้างรายได้นั่นเองค่ะ
วัสดุและอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ก็จะมีใยกล้วย ใยสับปะรด ใยมะพร้าว บีกเกอร์ น้ำ เครื่องปั่น เครื่องชั่งน้ำหนัก น้ำมันพืชขวดเล็ก กระดาษทิชชู่ น้ำส้มแขก น้ำปูนขาว ถาด และสุดท้ายก็คือที่ขูดค่ะ
ต่อมาเป็นวิธีการดำเนินงานนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือนำกาบกล้วย ใบสับปะรด และเปลือกชั้นในและชั้นนอกของมะพร้าวมาแยกเอาเส้นใย นำเส้นใยทั้ง 3 ชนิดมาแช่ในน้ำปูนขาวเป็นเวลา 12 ชั่วโมง ล้างน้ำผ่าน 5 นาที แล้วนำไปกรองเป็นเวลา 3 รอบ นำใยทั้ง 3 ชนิดที่ได้มาจากการแช่น้ำปูนขาวมาแช่ในน้ำส้มแขกเป็นเวลา 12 ชั่วโมง ล้างน้ำผ่าน 5 นาทีแล้วนำไปกรองเป็นเวลา 3 รอบ นำใยทั้ง 3 ชนิดไปต้มจนเดือด แล้วนำไปปั่นให้ละเอียด ขั้นตอนสุดท้ายก็คือแช่ใส่พิมพ์แล้วก็ตากให้แห้งค่ะ
ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นกระดาษซับมันจากใยทั้ง 3 ชนิดค่ะ เริ่มที่ใยสับปะรดใยกล้วยแล้วก็ใยมะพร้าวนะคะ จะเห็นได้ว่าใยสับปะรดเนี่ยมีรูปร่างที่มันค่อนข้างที่จะดีนะคะ สีเขาไม่ได้เข้มมาก แล้วก็ใยกล้วยนะคะ สีจะเข้มถัดมา ส่วนใยมะพร้าวนะคะ จะมีเส้นใยที่มันยังไม่ละลายจากการที่เราไปต้มนะคะ ยังไม่ละลายมากพอ ซึ่งดูจากรูปเนี่ยใยสับปะรดเนี่ยดูจะเป็นไปได้ที่สุดนะคะ ส่วนใยมะพร้าวเนี่ยดูยังไม่ค่อยเป็นไปได้เลย ส่วนใยกล้วยนะคะ ก็ดูกลางๆ แต่ว่าเราจะพูดถูกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในสายต่อไปกันเลยดีกว่า ว่าผลการทดลองมันจะเป็นยังไงนะคะ จากผลการทดลองนะคะ จะรู้ได้ว่าวิธีการทดลองของเราเนี่ยก็คือเราเอาไอ้แผ่นใยทั้ง3นะคะ ไป ชุบในน้ำมันแล้วดูว่ามันไอใยตรงไหนเนี่ยมันอุ้มได้ดีที่สุดนะคะใยที่มันดูดซับน้ำมันได้ดีที่สุดก็คือใยกล้วยนะคะและ23 กรัมใยสับปะรด 15 กรัม และใยมะพร้าว 17 กรัมนะคะ จากการทดลองเนี่ยจะเห็นว่าใยกล้วยดูดซับน้ำมันได้ดีที่สุดใยสับปะรดจะได้น้อยที่สุดนะคะ เห็นไหมคะว่าใยสับปะรดเนี่ยตอนแรกที่เราคิดว่ามันหน้าตาดูดีเนาะแต่ว่ามันดูดซับน้ำมันได้น้อยนะคะ แต่ว่าใยกล้วยเนี่ย ดูกลางๆ แต่ก็ซับน้ำมันได้เยอะเยอะเหมือนกัน ส่วนใยมะพร้าวนะคะ ที่มีเส้นใยที่ยังเหลืออยู่เนี่ยก็สามารถรับน้ำมันได้ค่อนข้างปานกลางนั่นเองค่ะ ก็แสดงให้เห็นว่าไอเซลลูโลสทั้ง 3 ชนิดเนี่ยก็มีสมบัติที่มันแตกต่างกันค่ะ โดยใยสับปะรดนะคะ อาจจะสีอ่อนสุดแต่ว่ารับน้ำมันได้น้อย ส่วนใยกล้วยนะคะ มีความหนา ถ้าเราได้แบบทำการทดลองค่ะจะรู้ว่าใยกล้วยเนี่ยมันค่อนข้างเหนียวแล้วก็แน่นมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยไอประสิทธิภาพในการรับน้ำมันของมันก็ดีที่สุดเป็นไปตามที่เราคาดไว้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นประโยชน์ที่เราได้รับจากการทำแผ่นซับน้ำมันจากเซลลูโลสนะคะหนึ่งเลยเนี่ยได้รู้ว่าแผ่นซับน้ำมันที่ดีที่สุดของใยทั้ง 3 ชนิดเนี่ยคืออะไร 2 ก็คือได้แผ่นซับน้ำมันจากวัสดุธรรมชาติ 3 นะคะก็คือได้นำใยกล้วยจากต้นกล้วยที่เหลือใช้กลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้งนะคะ อันนี้จะเน้นไปที่ต้นกล้วยเลยเนาะเพราะว่าผลการทดลองเราก็บอกแล้วว่าเป็นต้นกล้วยนะคะ4ก็คือลดปัญหาการเน่าเสียของต้นกล้วย 5 ก็คือนะคะเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือได้กระดาษซับมันที่ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและก็สิ่งแวดล้อมค่ะ ต่อไปนะคะเราเอาจากสไลด์เบื้องต้นตั้งแต่สไลด์แรกเลยเนี่ยมาสรุปเป็นตัวของโมเดลเชิงวิศวกรรมค่ะ เพราะว่าการทดลองของเรานะคะเป็นบูรณาการกับทางชีววิทยาเป็นหลักเนาะแล้วก็มีเรื่องของเคมีก็คือในเรื่องของโพลิเมอร์จากไคตินแล้วก็โพลิเมอร์เซลลูโลสนะคะ แล้วก็การทดลองของเราเนี่ยเป็นออกแนววิศวกรรมนะคะเริ่มกันที่หัวข้อแรกก็เคยระบุปัญหานะคะอย่างที่บอกไปเนาะปัญหาเรามี 3 อย่างนะคะ อย่างที่เรายกมาก็คือเป็นปัญหาการอมน้ำมันแล้วก็อาหารปนเปื้อน 2 ก็คือรวบรวมข้อมูลแล้วก็แนวคิดนะคะ รวบรวมข้อมูลว่ามันมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรได้บ้างนะคะ แล้วก็เสนอแนวคิดในการแก้ปัญหา พอเราได้แนวคิดแล้วเนี่ยเราก็มาขั้นตอนที่ 3 ก็คือออกแบบการแก้ปัญหานะคะ เราจะออกแบบว่าเราเป็นการทดลองเนาะแล้วก็ดูว่าอะไรมันอุ้มน้ำมันได้ดีที่สุด 4 นะคะก็คือวางแผนแล้วก็ดำเนินการแก้ปัญหา วางแผนการทำงานต่างๆนะคะ แล้วก็ดำเนินการแก้ปัญหาก็คือดำเนินการทำแผ่นซับน้ำมันจริง ๆ เลย ต่อมานะคะก็เป็นการ 5 ก็เป็นเรื่องของการทดสอบ แล้วก็การประเมินผลนะคะ ก็คือเรามาทดสอบจริงๆแหละว่ามันอันไหนมันสามารถดูดซับน้ำมันได้ดีกว่ากัน สุดข้อสุดท้ายนะคะ คือนำเสนอวิธีการแก้ปัญหา แล้วก็เราก็ได้มีการอภิปรายในห้องไปแล้วนะคะ ก็มีข้อเสนอเนี่ยจาก หลายๆกลุ่มเนี่ยบอกว่าแผ่นซับน้ำมันของเราเนี่ยมันมีการเหนียวหรือเปล่าถ้ามันซับน้ำมันไปนะคะ ซึ่งในจุดตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าเราจะนำมาต่อยอดอีกทีนึงนะคะ เป็นข้อเสนอแนะแล้วกันว่าถ้ามีการทำการทดลองครั้งต่อไปเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาที่เขาเสนอมาอย่างไงนะคะ
ต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของbusiness model นะครับนวัตกรรมที่ดีจะต้องขายได้นะครับThe Business Model Canvas นะครับกระดาษซับมันจากใยกล้วยครับKey Partner เนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมีเกษตรกรแล้วก็ตัวแทนขายส่งขายสินค้านะครับKey Activity หรือกิจกรรมเนี่ยจะมีการสร้าง เครือข่ายตัวแทน พัฒนาสินค้าให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มมาตรฐานของสินค้าครับ Key Resource หรือว่าทรัพยากรนะครับจะมีคุณภาพของสินค้า การนำเสนอสินค้า และก็พนักงานครับ อันต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ value proposition หรือว่าคุณค่าที่จะได้รับนะครับ การได้สินค้าที่มาตรฐานผ่าน QC นะครับ มีสินค้าราคาถูก ราคาคุ้มค่าครับ สินค้าทำจากวัสดุธรรมชาติไม่เวสสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็มีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตนะครับ
Customer Relationship นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ของลูกค้า ก็คือสร้างระบบสมาชิก ติดตามผลลัพธ์แล้วก็ความคิดเห็นจากลูกค้าค่ะ Channel นะคะ ช่องทางก็คือโซเชียลมีเดียหน้าร้านคู่ค้า แล้วก็สหกรณ์ค่ะ Customer Segment นะคะ เป็นกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มหาสินค้ามาขายหรือว่าตัวแทน กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารเมนูทอด Cost Structure หรือว่าโครงสร้างต้นทุนนะคะ ก็จะเป็นต้นทุนสินค้าที่สั่งผลิต ต้นทุนค่าดำเนินการ เช่น ค่าส่ง ค่าโทรศัพท์เงินเดือนพนักงาน Revenue Stream ค่ะ รายได้ขายปลีกที่เป็นตัวเงินจากการจำหน่ายสินค้า แล้วก็รายได้ขายส่งที่เกิดจากคู่ค้าค่ะ
ค่ะและนี่ก็จะเป็นการนำเสนอผลงานนะคะ กระดาษซับมันจากเซลลูโลสธรรมชาติของเราค่ะ ก็สรุปได้ว่าใยกล้วยนะคะ สามารถดูดซับน้ำมันได้ดีที่สุด และเราก็ได้ทำตามเป้าหมายของเราที่ตั้งไว้ตั้งแต่ต้นว่า เราจะเอาเซลลูโลสที่เป็น food waste นะคะ มาใช้ประโยชน์ให้เกิด ประโยชน์สูงสุดค่ะ ซึ่งก็บูรณาการกับความรู้ในการแก้ปัญหาวิชาเคมีด้วยนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ